โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Doctor Driving ทู อีกแล้วนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมจำลองการขับรถนะ โอเค ขอซูมก่อน ได้ตัวการแข่งรถครับผม นะฮะ ไปที่การแข่งรถนะครับผม เป็นโหมด Taxi นะ ตั๋วคือมีหกใบนะ แข่งสองนะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนการบังคับก่อนนะฮะ เอาเป็นแบบนี้ครับผมถนัดดี ก็อย่างที่บอกนะครับนะ คือโหมดของ Taxi เนี่ย คือมันจะง่ายมากนะครับนะ เพียงแค่เราเนี่ยไปรับส่งผู้โดยสารหรือลูกค้าเนี่ยไปยังจุดหมายนะ คือมันจะมีจุดรับนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ก็คือประมาณนี้นะครับผม แต่การขับขี่เนี่ย การส่งเนี่ยต้องเติมน้ำมันไปด้วยระหว่างทางนะ เพราะว่าถ้าน้ำมันหมดเนี่ยคือมันจะแย่นะครับนะ บอกเลย ที่สำคัญก็คือเวลาเนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่มีนะ คือเวลามันจะไม่จำกัดนะครับผม คือเราแค่แข่งรถอะมันไม่ใช่แบบไปทดสอบหรือสอบขับอะไอสอบขับอะคือมันจะมีเวลานะครับผมในการจำกัดนะ แล้วเวลาคือแม่งหมดเร็วด้วยประเด็น นี่แหละคือปัญหาเลยนะครับนะ แต่มาในอยู่ของโหมด Taxi เนี่ย เวลาคือจะไม่จำกัดนะ เพราะว่าต้องรับส่งลูกค้าเนี่ยทั้งวันเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยากรู้นะครับนะว่าหลังส่งเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะ โอเคถึงแล้วนะครับผม เนี่ยก็มีประมาณนี้นะ ไหนขอดูเงินหน่อย ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาท ไม่เลวนะครับนะ ถือว่ากำลังดีเลย พูดถึงอาชีพ Taxi เนี่ยคือเป็นอาชีพที่ดีนะคุณผู้ชม ถ้าใครเคยขับเนี่ยจะรู้เลยนะครับนะ แต่การรับส่งเนี่ยคือมันจะทั้งวันมากๆ แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างจะนานมากๆนะ คือเงินมันดีอะแต่ว่ามันต้องขับทั้งวันไงนะฮะ ทั้งวันทั้งคืนน่ะ ตั้งแต่เช้ายันมืดอะนะครับนะ กว่าจะส่งรถไปยังโรงเก็บ Taxi เนี่ย ถือว่านานนะ ถ้าพูดตรงๆเนี่ยนะครับนะ คือก็เห็นใจนะครับผม แต่ว่ามันเงินมันก็ดีนะครับผม แต่ในเกมเนี่ยคือจุดจบของการเล่นโหมดนี้นะครับนะ คือยังไม่ทราบว่าจุดจบของโหมดเนี่ยคือมันจะเป็นจุดจบอะไรนะ อาจจะเข้าเส้นชัยหรือเปล่า หรือไม่ก็เกิดอุบัติเหตุหรือน้ำมันหมดกลางทางนะ น้ำมันนะครับผมคือถ้าหมดบอกเลยว่าจบเห่เลยนะ เอาจริงๆ น้ำมันคือตอนนี้ลดไป โอ้โห เมื่อกี้ลดไปเกือบหกสิบกว่า คิดดูอะเร็วมากคุณผู้ชม ไม่น่ารอดนะฮะ จังหวะนี้ ตอนนี้ระหว่างทางก็เติมน้ำมันไปด้วยนะครับนะ คือมันไม่หมด มันไม่หมดตอนนี้หรอก แต่ว่าถ้าปล่อยไปประมาณสามแกลลอนได้อะน้ำมันคือมันจะหมดเร็วมากคุณผู้ชมนะครับนะ โอเคถึงที่หมายแล้วนะฮะ ลูกค้าคนที่เท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้ดู ได้สองพันนะครับผมสองพันเท่าไหร่วะอ่านไม่ทันนะฮะ ได้แบบรายได้โคตรดีนะฮะบอกเลยนี่ก็อย่างที่บอกนะครับนะ Taxi เป็นอาชีพที่สุจริตนะแต่ว่า มันต้องขับทั้งวันนะพลังงานคือก็คือ แก๊ส แอล พี จี ซี เอ็น จี เอ็น จี วี เนี่ยอันนี้เป็นตัวหลักเลยในการขับเคลื่อนนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะว่า Taxi เนี่ยเขาให้เอา รถยนต์นั่งส่วนบุคคลของเราเนี่ยคือ คือว่าส่วนตัวของเราเนี่ยไปทำเป็น Taxi ได้เปล่าหรือว่า สหกรณ์ Taxi เนี่ยหรือเขามี Taxi ให้เราพร้อมอยู่แล้ว นะครับนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เชื้อเพลิงตอนนี้ก็ผมอยู่ที่แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ดนะ คือมันก็ลดเร็วมากนะครับผมมันอยู่ที่การขับขี่นะถ้าเราขี่เร็วเนี่ย มันก็จะหมดเร็วนะ แต่ถ้าเราขี่ช้าเนี่ยมันก็หมดช้านะเออง่ายๆนะครับผม ก็เติมน้ำมันไปเลยนะฮะเปิดไฟเลี้ยวได้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะฮะเป็นคนที่รอบคอบนะครับผมการขับขี่เนี่ย มีจรรยาบรรณในการขับขี่ที่สูงนะอ่า โอเคได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมถือว่าไม่เลวเลย โอเคลูกค้าคนต่อไป คนที่เท่าไหร่วันนี้คือไม่ได้ดูนะครับนะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำนะฮะ ป่าเติมน้ำมันเปิดไฟเลี้ยว ไฟกระพริบนะครับผมเหรียญเนี่ยคือมันก็จะขึ้นนะ ทรงมันเหมือนไดฮัตสุมิล่าเลยว่ะ นี่คุณผู้ชมดู เหมือนมากนะเหมือนมากนะครับผม มิล่านี่คือถ้าจำจำได้เนี่ยราคาเนี่ย ถ้าทำทีเดียวเดิมๆเนี่ยแสนบวกนะครับผมราคาคือมันขึ้นสูงมากนะเอาตรงๆขนาดเป็นตัวประกอบในไทยนะประกอบที่บางชันน่ะ ราคามันยังขึ้นสูงอ่ะอาจจะด้วยแบบปัญหายากนะประเด็นน่ะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับ ไดฮัตสุนะ ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วดูได้เงินเท่าไหร่ สองพันสี่สิบ บาท เงินก็ถือว่า ไม่เลวเลยนะครับนะถือว่ากำลังดีเลยนะครับ โอเคอยากรู้ว่าจุดจบเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยสงสัยมานานแล้ว ลูกค้าคนนี้น่าจะคนสุดท้ายหรือเปล่า นะฮะ โอเคขึ้นเลยนะฮะ <coughs> สโลแกนของผมนะครับก็คือส่งถึงที่ไม่มีส่งรถนะครับนะ ไปทุกที่นะครับผม ไม่มีปฏิเสธแต่อย่างใดนะฮะขึ้นมาได้เลยครับผม รับรองครับไปกับผมคือไว้ใจทุกเส้นทางนะครับนะส่งถึงที่แน่นอนไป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  เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าเล่นแป๊บหนึ่งนะครับนะ ไฟกระพริบการเลี้ยวที่สมบูรณ์แบบนะฮะ เอ้ยอื้อหือ เชี่ยกูลืมว่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวเก็บน้ำมันก่อน มันไม่จับเวลาใช่ไหมกูก็กลับรถตอนนี้ไปเก็บอย่างทันนะคิดดูอะ ด้านหน้าไปแล้ววะเดี๋ยวเหมือนกูเห็นเป็นเส้นชัยนะใช่ป่าวะ เนี่ยใช่ป่าวะเดี๋ยวดูก่อน เออจริงว่ะจุดจบคือเส้นชัยจริงด้วย โอเคเสร็จภารกิจแล้ว ขับทีนี่เหนื่อยเลยของจริงเนี่ย ส่งมากี่คนก็ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เสร็จแล้วคุณผู้ชม หมดหน้าที่นะฮะ ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่บาท สุดยอด โอ้ กว่าจะเสร็จ กี่คนแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้ตั๋วมีอยู่สี่ใบนะครับนะ เก็บเลยคุณผู้ชม ด่านที่สิบสามไม่ใช่ด่านที่เป็น เลเวลนะครับผม เบรกเสียหายนะฮะ เบรกใช้การไม่ได้ เบรกใช้การอย่างผิดปกตินะครับผม ต้องชะลอความเร็วนะ เอาตรงๆ แล้วเวลาคือมันก็จะแบบมันถอยเร็วมากคุณผู้ชม ต้องทำเวลาซะหน่อยแล้ว นี่กูไม่ชะลอใช่ไหมนะ กูสังเกตว่าเหยียบมาร้อยสิบแล้วคิดดูอะ โอ้โห หาทำนะครับผม ของจริงนี่มีชนบอกเลย เบรกไม่ทัน เบรกเสียหาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาห้าสี่สามสองเฮ้ย ไม่ทันแน่เลยว่ะ ชิบหายแล้ว <laughs> เกือบ เกือบเกือบเลยคุณผู้ชม แม่ ถ้า ถ้าชะลอนิดหน่อยนี่คือเข้าไม่ทันอ่ะ โอเคด่านถ้วยนะครับ ต้องขับให้ดีที่สุดนะครับนะ เท่าที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้น้ำมันหกนะ ก็ลงมือได้เลยคุณผู้ชม ปะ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  การเลี้ยวที่สมบูรณ์แบบบวกสิบเหรียญบวกสิบบวกยี่สิบนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ชิบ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 หายแล้วชนแล้ว โอ้โห น้ำหก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไร เหมือนเรากำลังจะแซงอ่ะ แต่มันแซงไม่พ้นอ่ะ ก็เลยชนนะครับนะ เออ ไอเคสนี้ผมผิดเองนะ จะคิดว่าเขาตัดหน้าก็ไม่ใช่นะ เพราะกูไปชนเขาเต็มๆ คือทุกคนอ่ะขับเป็นระเบียบมากคุณผู้ชม ยกเว้นกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยขับแม่งแซงเขาไปเรื่อยสัตว์ ก็ยาวไปยาวไปนะฮะ เกือบพลาดนะครับผม ถ้าชนนี่ชนไหนนี่กูไม่เล่นนะ เอาจริงๆ เนี่ยชนคันหน้าเนี่ยไอ้คันซ้ายมือเนี่ย เมื่อกี้เลยนะครับนะ แม่ โอเคก็ถึงเส้นชัยแล้วนะครับผม เจ็ดหกห้าสี่สามสอง ไป โอเคได้สามดาวนะครับนะ สุ่มเป็นได้อะไร ตัวการแข่งรถอีกแล้วนะครับนะ เหรียญกับล้อไม่เสมอกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องเช็ค ต้องเช็ครถสักหน่อยแหละนะครับนะ โอเค ล้อไม่เสมอกันนะครับผม อารมณ์มันเหมือนแบบไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะ การตั้งศูนย์ถ่วงล้อคือมันไม่ค่อยจะดีนะครับนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้คือ พวงมาลัยอ่ะคือมันตั้งตรงแต่ล้ออ่ะคือศูนย์ถ่วงอ่ะไม่ค่อยจะดีนะครับนะ มันก็จะเกิดอาการเลี้ยวตลอดเวลานะนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเหรียญนะครับผม ได้สิบสามนะครับนะ สูงสุดเนี่ยคือยี่สิบนะครับผม ก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ทำเวลาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเวลาจะหมด เดี๋ยวมันจะแย่นะครับนะ ก็ยาวไปยาวไปนะครับผม แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เกือบเกือบนะครับนะ เกือบเกือบเลย ความสำเร็จนะครับผม โอเค เดี๋ยวอะไรเนี่ย Shopee มีสินค้าอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวแป๊บนึง ที่จอดรถกับเชื้อเพลิงนะครับนะ เชื้อเพลิงผมว่าแม่งก็หมดเร็วแน่เลยวะ โอ้โห เร็วมากคุณผู้ชม โอ้โห แปดสิบ แปดสิบ โอ้โห อ่านมัน โอ้โห อ่านไม่ทันครับผม คือแบบเร็วมากคุณผู้ชม ไม่เหมือนไอ้ที่เป็น Taxi อ่ะ มันหมดช้า ต้องเติมไปเรื่อยๆและอย่าให้พลาดแม้แต่ถังเดียวนะ อย่าให้พลาดแม้แต่กรณีเดียวนะครับผม ไม่งั้นมันจะแย่นะ ก็รีบไปครับผม อยากให้ถึงที่จอดรถมากๆเลยว่ะ ไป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  ตอนนี้อยู่ที่สามสิบ โอ้โห อ่านไม่ทันจริงๆว่าแม่งหมดเร็วชิบหายเลย งานเข้าแล้ว ไปไปไปเกียร์พีครับผม เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน เอ้า เอ้า ไม่เป็นไร กูเอาใหม่ก็ได้สัตว์นะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เก็บเชื้อเพลิง คือต้องเติมทั้งเชื้อเพลิงที่มันหมดโคตรเร็วอะ แล้วก็ต้องทำเวลาด้วยอะ เออ คือเป็นอุปสรรคเลยนะครับนะ คอนโซลนี่รู้สึกว่าจะปรับใหม่ทั้งหมดนะ สำหรับปีนี้นะครับผม ก็ถือว่าทำมาดีนะ ก่อนหน้านี้คือคอนโซลจะเป็นแบบเดียวกันเกือบทุกคันนะ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โอเคถึงที่หมายแล้วนะครับนะ ทำการจอดได้เลย ต้องรีบจอดแล้ว ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้านะครับนะ ก็รีบเปลี่ยนเลยนะครับผมเปลี่ยนเกียร์ด่วนเลย ที่จอดแม่งคือแบบ โอ้โห ที่จอดแม่งใหญ่กว่ารถไอ้สัตว์ คูปองอะไรสำหรับยองนะครับนะ เดี๋ยวขอไปทำการผลิตอะไรก่อนนะครับนะ โอเค ได้ยางรถยนต์นะครับผม ทำการใส่ไปเลยนะฮะ ติดตั้งนะครับผม จัดให้นะฮะ ตอนนี้ทำได้แค่สองช่องนะครับผม โอเคเกมก็มีประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ